สวัสดีค่ะแองจี้ วันนี้อากาศดีนะคะ เราก็เลยแบบว่าตื่นแต่เช้า ไม่ใช่ตื่นแต่เช้าก็คือเหมือนกับว่ามาถ่ายคลิปแต่เช้า <laughs> นะคะในวันนี้เรามาแต่งหน้า everyday look กันนะคะ ก็คือจะเป็นเมคอัพที่เราแต่งทุกวันประจำวันนะคะ แบบไปทำงานหรือว่าไปเดินเล่นอะไรเงี้ย ก็จะแต่งประมาณนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบง่ายมาก แต่เล็บฉันก็คือไม่ได้แล้วนะแองจี้ทำยังไงดี ล้างเล็บก่อนไหม มันก็จะเสียเวลาหรือเปล่านี่ก็กี่โมงแล้วอะ ยังไงฉัน 9:30ล้างเล็บ5นาที เรียบร้อยนะคะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย พอมันเป็น everyday makeup เนี่ย เราก็จะเน้นแบบว่าง่ายแล้วก็เร็วนะคะ รูทีนของเราก็จะมีล้างหน้านะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วปุ๊บก็ลงเป็นVichy Mineral 89 ของเรานะคะ แล้วก็ลงเป็น day cream นะ พอ day cream เสร็จแล้วเราก็จะลงเป็นกันแดดนะคะ แต่เราลงสกินแคร์คือลง day cream กับลงพวก day cream อะไรข้างตั้งแต่บนห้องน้ำแล้วนะคะ ก็เลย อยู่ข้างล่างเรามีแค่เครื่องสำอางกับกันแดดนะ อันนี้ก็คือข้างล่างของฉันเอง <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะลงรองพื้นเลย ในขณะที่หน้ายังมีความฉ่ำจากที่ลงกันแดดเมื่อกี้อยู่นะคะ รองพื้นก็คือหยิบอันไหนได้ก็ใช้อันนั้นอะไรเงี้ย <laughs> ไม่คิดมากเท่าไหร่ วันนี้เป็นของ Armani นะคะ Power Fabric นะ ก็เหมือนเดิมเลย วนที่ปลายนิ้วก่อนนะคะ แล้วก็กดไปที่หน้าในส่วนที่เราต้องการนะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แปรง คือส่วนใหญ่เราจะใช้แปรงถ้าเราแบบ เน้นความเร็วอะไรเงี้ย แล้วก็ง่ายนะคะ แปรงรองพื้นนะ <laughs> คือจริงๆเวลาเราไปทำงานเราก็ต้องใส่มาสก์ใช่ไหม แต่ว่าเราก็ยังแต่งทั้งหน้านะ คือ <laughs> ยังไม่เคยแต่งแบบแต่งแค่ข้างบนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราต้องใส่มาสก์อะไรเงี้ย คือบางทีโซเชียลมีเดียก็จะแบบ เวอร์วังนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> แต่ในความเป็นจริงแล้วก็ยังต้องแบบ ก็ต้องแต่งเต็มหน้าแหละใช่ไหม เสร็จแล้วนะคะ ตรงที่ยังมีรอยสิวอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะกดเพิ่ม กดไว้ที่หลังมือนะ แล้วก็แบบใช้นิ้วแตะนะคะ ลงไปตรงจุดที่ต้องการปกปิดเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเรามีปัญหา ช่วงไหนที่แบบมีรอยสิวอะไรเงี้ย ทำไมนะ ทำไมแบบ 30 แล้วยังสิวขึ้นอยู่เลยอ่ะ เซ็งอ่ะ ไม่อยากมีสิว เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วกดๆนะคะ วันนี้ตั้งใจว่าจะออกไปเดิน แต่เมื่อเช้าอะตื่นขึ้นมาก็คือแบบ <laughs> ฝนตกลมแรงอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ เทการเดินไป พอเสร็จปุ๊บไปเข้าห้องน้ำออกมาอีกทีนึง เอ้า สว่างขึ้นเฉยเลยอะแต่ก็ทุเรศแหละที่จะออกไป ขี้เกียจไปละ มันหมดอารมณ์อะ นึกออกไหม ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะลงคอนซีลเลอร์นะคะ เพื่อให้ใต้ตาสว่างนิดนึงนะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ Catrice Liquid Camouflage ลูกรัก อันนี้น่าจะเป็นหลอดที่3แหละ เราก็จะลงแค่แบบตรงหัวตาตรงนี้นะคะ นะ แล้วก็ตรงหางตานิดนึงอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ คือถ้าเป็น everyday look เราก็จะไม่ bright ตรงหน้าผากตรงอะไรมาก เพราะเรามีความรู้สึกว่า คือเราไม่ต้องถ่ายรูปไม่ต้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ย ก็ใช้นิ้วกด ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะลงเป็น blush เป็นครีม blush นะคะ อันนี้มันจะใช้ยากนิดนึง แต่เราก็คือพยายามแบบนึงนะดูก่อน แดดสองแหละ อันนี้ก็คือแอบใช้ยากนิดนึง เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคือแค่ใช้เกินปริมาณที่เราต้องการแค่นิดเดียวอะน้องก็จะแบบ เป็นคราบอะไรเงี้ยนะ เอ้า คนละนิ้วเลย เราก็จะแบบวนที่ปลายนิ้วของเราก่อนนะคะ เหมือนกับ warm product ก่อนนิดนึง แล้วเราก็จะมาแตะที่แก้มเลย เสร็จแล้วก็ ที่ จมูกนะคะ แล้วก็ใต้จมูกตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยจ้ะ ก็คือมีความรู้สึกแบบยัง move on จาก summer ไม่ได้นะคะ ก็อยากมีความแบบ sunburn นิดนึงอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วว่าการลง blush ที่จมูกแบบเนี้ย มันทำให้เราดูแบบ ดูสดใส ดูเป็นสาวน้อยอะไรเงี้ยเธอ แล้วเราก็จะลงแป้งเซตคอนซีลเลอร์เราหน่อยนะคะ ก็ Wet and Wild นะคะ Photo Focus ใช้จนจะหมดตลับแล้วยังจำชื่อน้องไม่ได้เลย ลงไปตรงแบบว่าใต้ตาเราอะไรเงี้ยนะคะ ตรงที่เราลงคอนซีลเลอร์ แล้วก็ตรงที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวระหว่างวันมันจะเกิดความมันขึ้นมาได้อะไรเงี้ย ก็ช่วงนี้นะคะ T-zone อะไรอย่างงี้ นะคะ เขียนคิ้วก็จะเป็นแบบว่า หาที่เขียนคิ้วก่อน ดินสอเขียนคิ้วฉันหายไปไหนสู ดินสอเขียนคิ้วไปไหนวะ ดินสอเขียนคิ้วอะ เขียนคิ้วเราก็จะใช้เป็นดินสอเลยนะคะ อันไหนก็ได้ที่หาได้ตอนนี้ <laughs> ของเราวันนี้ใช้เป็น Wet n Wild นะ ก็จะเป็นแปรงแบบที่มี2ด้านอย่างนี้ ด้านหนึ่งเป็น spoolie แปรงแบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นดินสอแบบหมุนขึ้นนะคะ ก็ก่อนอื่นก็จะ ปัดนะคะ product ส่วนเกินที่อาจจะแบบค้างอยู่บนคิ้วเราออกก่อน แล้วก็เหมือนกับว่าปัดให้ขนคิ้วเราเรียงเส้นอะไรอย่างนี้นะคะ เขียนคิ้ว everyday ของเราก็คือเราจะลง ลากเส้นด้านล่างของคิ้วก่อนนะคะ ประมาณนี้เราก็จะแบบค่อยๆแบบสะกิดแล้วก็เสยๆขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะใช้แบบสปูลี่ช่วยเราแบบนิดนึงนะคะ แล้วก็ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต่อหางเลย จะสังเกตว่าเราจะเขียนแค่หางคิ้วนะ เพราะว่าเราต้องการความเบานะคะ ได้แหละแค่นี้นะ คือเราอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าไม่กล้าออกจากบ้านถ้าไม่เขียนคิ้ว หมายถึงว่าคือมันก็ออกไปได้แหละ แต่เราก็จะไม่มั่นใจนะคะ เราก็จะเขียนคิ้ว แต่เนี่ยก็คือจะเป็นคิ้ว everyday ของเรา คือมันก็จะทำให้เราดูมีคิ้วขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้องแบบคิ้วปังอะไรขนาดนั้นมากอะไรเงี้ยนะคะ มันก็คือสร้างความมั่นใจให้เราหน่อยหนึ่ง ก็คือหนึ่ง เวลาที่เราเขียนคิ้วอะมันจะทำให้เราดูไม่โทรมเว้ย บางทีถ้าแบบเราไม่เขียนคิ้วออกจากบ้านมันดูโทรมอะนะคะ ได้แล้วนะ เสร็จแล้วก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ อันนี้ Catrice นะ Brow Colorist นะคะ เสียดายที่รุ่นเก่า คือเราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าแบบรุ่นเก่าเขาดีมากๆนะคะ อันนี้ไม่ดีเท่า แต่ว่าก็ใช้เป็น everyday ไป แต่ถ้าวันไหนที่เราต้องการแบบถ่ายรูป ต้องการความเป๊ะปังอะไรเงี้ย เราก็จะแบบอาจจะใช้เป็นสบู่หรือไม่ก็แบบ อะไรอะ กาวติดขนตาปลอมอะนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็น everyday แค่นี้ก็พอแล้ว คือมันจะตั้งในช่วงแรกๆแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะ แบบ แต่มันก็จะตกลงอะ มันไม่ได้แบบโฮขนคิ้วเราอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย ถ้าใครมีแบบที่แนะนำดีๆอะ ที่เป็น brow gel แบบเนี้ย ที่แบบปัดแล้วขนตาตั้งตลอดวันอะ แนะนำให้เราหน่อย ไม่มีใจจะไปลองอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> มันเยอะแยะมากมายมาก แล้วเราก็แบบซื้อไม่ไหวอะ นะแต่งตาวันนี้นะคะ เราก็จะเลือก palette อะไรก็ได้ที่เรามีในคอลเลกชันนะคือแบบอย่างที่บอกก็คือหยิบได้ไหนก็เอานั้นขึ้นมา แต่ว่าโทนสีที่เราไปในช่วงนี้ก็จะเป็นโทนสีแบบน้ำตาลน้ำตาลส้ม ส้มอิฐอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ใช้อันนี้ละกันนะคะ เพราะว่าน้องมีสีส้มที่เราต้องการใช้อยู่นะ อย่างที่บอกก็คือ everyday ไม่ต้องการความแบบ เป๊ะปังอะไรมาก ก็ ข้ามตรง primer ตาไปนะคะ ก็จะลง eyeshadow เลยนะ เราลงทั่วแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ blend ให้ขอบฟุ้งแค่นั้นเอง Everyday look ของหลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบสีน้ำตาลธรรมชาติอะไรเงี้ย แต่เรา <laughs> สีส้ม เพราะว่าชอบ <laughs> อายแชโดว์สีส้มอิฐอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าแบบทาแล้วมันดูแบบ สายฝอทาแล้วดูมั่นใจอะไรเงี้ยนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลงไฮไลท์นะคะ เหมือนเดิมคว้าอะไรได้ก็หยิบอันนั้นมานะคะ ก็มาลงที่แบบว่า ตรงโหนกแก้มอะไรเงี้ยนะคะ เบาๆนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตรงหัวตานะคะ ก็ใช้ ไฮไลท์อันเดียวกันนี่แหละ เรารู้สึกว่าลุคของเรามันจะไม่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ได้ลงไฮไลท์หัวตา แต่ก็เคยลืม ไม่ลงไฮไลท์หัวตาแล้วนะ แค่นี้เห็นไหมคือแบบแค่ลงนิดเดียวมันก็แบบเปลี่ยนให้ลุคดูมีอะไรขึ้นมาได้มากเลยอะนะคะ ปกติถ้าเป็น everyday look แบบนี้เราก็จะไม่ลง shimmer ที่ตาเลยนะคะ จะลงแค่แบบไฮไลท์หัวตาแค่นั้นเองนะคะ มาสคาร่าเลอะอ่ะเธอ มาสคาร่าเตะมาก เสร็จแล้วก็จะทาลิปสติกเลย ลิปสติกช่วงนี้ที่ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือ For You Too รุ่น Your Mine นะคะ เบอร์ 11 ของ Nurseries นะคะ ติดมากคือแบบทาแทบทุกวันเลยอะแล้วก็จะทาสีนี้นะคะ แบบนี้ บางๆ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วนะคะ เกลี่ยขอบปาก นะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนยังมีเวลาว่างนะ เราก็จะเติมสีส้มอิฐที่เข้มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ไปตรงกลางปากนะ ประมาณนี้ อันนี้เป็น Color Pop นะคะ Ultra Matte หรืออะไรสักอย่างนะคะ ชื่อรุ่นเขาก็คือตัวหนังสือไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> สีมีชื่อว่ามาม่านะคะ คือถ้าใครยังซื้อได้อะ แนะนำให้ซื้อมากๆ อันนี้ทาเมื่อไหร่ก็มีแต่คนชมว่าลิปสติกสวยนะคะ แต่เราไปดูในเว็บไซต์แบบ official เว็บไซต์ของเขาอะก็คือหาสีนี้ไม่เจอแล้วแบบเสียดายมากนะคะ นี่แหละค่ะก็คือ everyday makeup ของเรานะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้แบบ contour ไม่ได้เหลาหน้าอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าคือถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็จะแบบลง bronzer อะไรเงี้ยให้ผิวดูแบบ บ่มแดดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าปกติที่แต่งทุกๆวันก็จะประมาณนี้นะคะ เรามีความรู้สึกว่ามันแต่งได้ทุกฤดูเลยอะไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อน spring fall คือจริงๆมันอยู่ที่ความต้องการความชอบของเราด้วยมั้ง อยากแต่งอะไรก็แต่งอะแองจี้ก็คือ มันหน้าเราอะถ้าแต่งแล้วมั่นใจแต่งแล้วแบบมีความสุขแต่งเลยนะคะ สีไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ โอเคแองจี้เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าจะ enjoy กันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย <laughs>